สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ ตอนนี้เด็กเหงาหงอยนะคะ เนื่องจากว่าโดนพ่วงกับคอแม่นะคะ ไม่สามารถไปป่วนนะคะ คุณลุงนะคะได้นะคะ เรามาดูเบื้องหลังการทำอ่างน้ำสระน้ำอโนดะนะคะให้เด็กชายน้อยนะคะ น้ำเพชรมงคลกันนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคุณลุงก้อนทองนะคะ มีความพยายามมากๆเลยนะคะ คุณลุงนะคะ ช่วยควานจอยได้สุดยอดมากๆเลยนะคะ เพื่อที่จะให้ชายน้อยนะคะ ได้ลงอ่างแบบสบายๆเลยนะคะ ดูแม่ๆดูนะคะ
พายน้อยหรือลุงน้อย
พายน้อยนะคะ พายน้อยน้ำเพชรมงคลนะคะ ต้องขอบคุณคุณลุงก้อนทองมากๆเลยนะคะ งานนี้ถ้าไม่ได้คุณลุงนะคะ ควานจอยก็จะขุดแบบ
มา
ทุลักทุเลนะคะ ดูนะคะ คุณลุงแบบทำได้สวยงามมากๆเลย
ลงข้างหน้าขึ้นเรื่อยๆลงลงทางนี้ตื่น ไปละเรียก ไปที่
ยัง ยัง ยังไม่พอดีนะคะ ต้อง ต้องทำให้พอดีนะคะ สุดยอดเลยคุณลุงนะคะ กะแล้วกะอีกนะคะ อันนี้จะเป็นเบื้องหลังนะ เบื้องหลังการลงสระอโนดาของพลายน้ำเพชรมงคลนะคะ คุณลุงก็ตั้งใจนะคะ ทำออกมาให้ดูดีมากๆเลย เพื่อที่จะให้เด็กน้อยได้เล่นน้ำนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ดูเด็กน้อยก็ ก็อยากมานะ อยากมาพยายามดูนะคะ โอ้โห แต่มาไม่ได้ติดพ่วงนะคะ ติดพ่วงคอ ตอนนี้คือเราเริ่มพ่วงแล้ว เพราะว่าชายน้อยดื้อนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี ชายน้อยดื้อมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่พ่วงแบบนั้นไม่สามารถทำงานได้เนาะ ตอนนี้คุณแม่ละอองดาวนะคะ ก็เริ่มชินเชือกในคอแล้วเนาะ เริ่มชินแล้ว แล้วก็ไม่ ไม่กระตุกออกเหมือนวันแรกๆนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี เนาะ
อย่างใส่เลยแบบ อืม เออ
ตอนนี้พอดีแล้วนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี พอดีเป๊ะเลยนะคะ อ่ะ ควานจอยเปิดน้ำ
เอาฟ้ามาปิดก่อน
เราก็ลุ้นลุ้นนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ลุ้นลุ้น น้องไนท์น้องไนท์ก็อยากลงไปเล่นกับน้องนะคะ
ปีนเกลียวผม ไปดูตัวไหนเลยผม แน่
น้ำเพชรพร้อมยังลูก ตอนนี้น้ำเพชรพร้อมมากเลยนะคะ น้ำเพชรพร้อมมากเลย เอาเปิดคนละสายอีกแล้ว เดี๋ยวให้น้ำเต็มอ่างก่อนนะลูก เดี๋ยวหนูค่อยลงมาเล่นทีเดียวนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะพ่อพายน้ำเพชรมงคลเจออ่างหลังจากที่ ไม่ได้ลงนานแล้วดูนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะ คือพยายามกระถกโซ่นะคะ เพราะว่าอยากมาเล่นน้ำนะคะ ง่วงก็ง่วง อยากเล่นก็อยากเล่นนะคะ นี่ตอนนี้อ่างเรานั้นเริ่มเปิดน้ำแล้วนะคะ รอรออีกสัก สักครู่นะ ให้น้ำเต็มอ่างนะ น้องก็จะได้ลงน้ำแบบ สบายใจเลยนะคะ ต้องขอบคุณคุณลุงก้อนทองนะคะ ที่ ช่วยนะคะ ขุดอ่างนะคะ คุณลุง บัวทองด้วยนะคะ
อ่ะไอ้โนอะไรไอ้โนแม่ง ไอ้โนนี่แน่บ่
ข้างนึงมันสวยไม่ใช่อีกข้างนึงมันอันนั้น
ต้องเอาดินทรายใส่ใส่
สรุปทรายไม่มาใช่ไหม ทรายบ่ายโมงแล้วนะ
ฝั่งนี้มันสี
มันมาเที่ยงมันมาเที่ยงมันมาเลยเที่ยงแล้ว
อืม พักเที่ยงกินข้าวน่าจะประมาณบ่ายโมงก็ทรายก็จะมาลงพื้นที่ที่แฉะๆนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะ ก็ตอนนี้พ่อพายก็เตรียมเตรียมความพร้อมไม่รู้ว่าง่วงหรืออยากเล่นนะ ตอนนี้ก็เซิบๆและตา ลูกกระตาเหลือครึ่งนึงแล้วนะคะ
นี่
ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพลายน้ำเพชรมงคลของเราด้วยนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ พ่อพายน้ำเพชรมงคลจอมขี้ดื้อของเรานะคะ ก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็หาดู